one two home แปดสิบแปด ตัวแทนนายหน้า ด้านอสังหาริมทรัพย์อย่างครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นด้านบริการตรวจทรัพย์สินประเมินราคา บริการด้านสินเชื่อบ้าน จัดเตรียมเอกสารการขอสินเชื่อ บริการด้านนิติกรรม ตรวจสอบเอกสาร สัญญาจะซื้อจะขาย เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมต่อผู้ซื้อและผู้ขาย บริการด้านการตลาด ด้วยทักษะประสบการณ์ และทีมงานที่มีประสิทธิภาพ จนได้รับความไว้วางใจว่ามาที่เราทีเดียวจบ One two Home แปดสิบแปด พร้อมแล้วที่จะให้บริการทุกๆท่านด้วยความใส่ใจ จะซื้อจะขายนึกถึงเรา one two Home แปดสิบแปด ให้เรื่องบ้านเป็นเรื่องง่าย